สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะกับครูน้อย วันนี้ครูน้อยจะมาสรุปนะคะ เกี่ยวกับหน่วยที่สาม การเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวัน เริ่มจากการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ เกิดจากการที่สสารได้รับพลังงานความร้อน หรือคายพลังงานความร้อน ทำให้สถานะของสสารเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทีนี้เรามาดูแผนภาพเนี่ยนะคะ เป็นแผนภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร ก็คือเมื่อสสารเนี่ยได้รับความร้อนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเปลี่ยนสถานะ เราเริ่มมาดูจากของแข็งก่อนเลย เมื่อได้รับความร้อนก็จะกลายเป็นของเหลว และเมื่อมีความร้อนเพิ่มขึ้นมาอีก ก็จะระเหยกลายเป็นก๊าซ และเมื่อความร้อนค่อยๆลดลงนะคะ ก็จะเกิดการควบแน่นและเหิดกลับมาจากก๊าซมาเป็นของเหลว แล้วก็เกิดการแข็งตัวเมื่อความร้อนลดลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นความเย็นนะคะ อ่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นแผนภาพแสดงการเปลี่ยนสถานะของสสารก็คือการเพิ่มอุณหภูมิให้สสารเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การลดลงของอุณหภูมิ อันนี้นะคะจะเป็นการละลายของสารในน้ำ เป็นการเปลี่ยนแปลงของสาร เมื่อใส่สารลงในน้ำแล้ว สารนั้นนะคะจะรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำทุกส่วน แสดงว่าเกิดการละลาย เราเรียกสารผสมนี้ว่าสารละลาย ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาลทรายกับน้ำ เมื่อนำน้ำตาลทรายกับน้ำมาละลายผสมรวมกันนะคะ น้ำตาลทรายก็จะเกิดการละลายกลายเป็นสารละลายน้ำเชื่อม เด็กๆเคยเอาน้ำตาลกับน้ำมาผสมรวมกันไหมคะ แล้วก็ทำให้มันละลาย มันก็จะกลายเป็นน้ำเชื่อมนะคะ เรื่องต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คือสมบัติในการละลายของสาร เราจะแบ่งสมบัติเนี่ยออกเป็นสามข้อด้วยกัน หนึ่ง ความสามารถในการละลายของสารขึ้นอยู่กับชนิดของตัวทำละลายและก็ตัวละลาย สอง นะคะ สารชนิดเดียวกันละลายในตัวทำละลายต่างชนิดกันและแตกต่างกัน เช่น สีของน้ำมันจะไม่ละลายในน้ำแต่จะละลายได้ดีในน้ำมันสน ข้อสามนะคะ สารต่างชนิดกันละลายในตัวทำละลายชนิดเดียวกันได้แตกต่างกัน เช่น เกลือละลายได้ดีในสารส้ม สารแต่ละชนิดนะคะ มีการละลายน้ำที่แตกต่างกัน บางชนิดละลายได้ดี บางชนิดละลายได้ไม่ดีนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ก็เป็นการผสมกันระหว่างสสารเนี่ยตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป และเมื่อ รวมกันแล้วนะคะ ทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นมา ซึ่งมีสมบัติต่างจากสารเดิม อ่า เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เราได้ทำกิจกรรมลูกโป่งพองกันไป เด็กๆจำกันได้ไหมคะ อ่ะ ทำไมลูกโป่งถึงพองขึ้นมา สาเหตุที่ลูกโป่งพองขึ้นมานะคะ ก็เกิดจากการที่ผงฟูเนี่ยทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู จะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โดยแก๊สเนี่ยนะคะ จะมีน้ำหนักเบากว่าอากาศ จึงลอยขึ้นสูง และเมื่อมีแก๊สปริมาณมาก แก๊สก็จะดันลูกโป่งให้พองออกมา เราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่นี้ว่า การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากการมีสี มีกลิ่นที่แตกต่างจากสารเดิมออกไป หรือมีฟองแก๊ส หรือมีตะกอนเกิดขึ้น หรือมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมินั่นเองค่ะ ข้อแตกต่างของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยเรานะคะจะแบ่งข้อแตกต่างนี้นะคะ ออกเป็นฝั่งละห้าข้อ นักเรียนคงได้ทำแบบฝึกหัดกันไปแล้วนะคะ เราจะได้รู้กันว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นอย่างไร และการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ก็มีเวลาน้อยเนาะะ เด็กๆนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์ของครูน้อยด้วยนะคะ ครูน้อยยังรออยู่นะคะ สำหรับงานเดิมงานเก่างานที่ค้างกันอยู่สามารถทยอยส่งได้เลยนะคะ เราจะมาดูกันในคลิปที่สองนะคะ ว่าเราจะต่ออะไร